สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กับงานซ่อมเจ้าไฮบริดฟ้าขาวยอดฮิตนะครับ นะ ลูกค้าส่งมานะครับ สภาพค่อนข้างนี่เห็นไหม ก็ค่อนข้างเยินเลยเครื่องนี้นี่นะครับ มีรอยไหม้บอร์ด เอ ซี in มานะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด เอ ซี in นะครับ รับไฟจาก เอ ซี in เข้ามาก็เป็น switching supply จ่ายไฟเลี้ยงทั่วทั้งวงจรนะครับไฮบริดพวกนี้มันจะมี switching อยู่ สาม ตำแหน่งนะครับ switching ภาคจ่ายไฟนะ ก็รับพลังงานอ่ารับไฟจาก Battery นะครับหนึ่งจุดนะครับ รับไฟจาก เอ ซี in ซึ่งก็คืออ่าซึ่งก็คือตรงเนี้ยหนึ่งจุด แล้วก็รับไฟจาก พี วี in นะครับ ซึ่งก็คือ ตรงเนี้ยอีก หนึ่ง จุดนะครับ มันจะมี switching supply อยู่ สาม จุดนะครับอ่าถ้าเป็นตระกูล High Volt แบบนี้นะนะครับ เคสนี้นะครับค่อนข้างที่ถือว่าหนักหนาสาหัสเลยนี่เห็นไหม เละตุ้มเป๊ะนะครับ ก็เดาว่าน่าจะเสียเพราะฝุ่นนะครับ แล้วก็ความชื้นนี่เห็นไหม จะเห็นได้ว่ามีรอยฝุ่นหนาเกาะหนาตึ๊บเลยนะครับ เมื่อฝุ่นเกาะนะครับ มันจะเกิดเป็นความชื้นสะสมนะครับ หนาขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้อุปกรณ์ช็อตนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์เครื่องอ่า switching hybrid แบบนี้นะครับ มันทำงานด้วยความถี่สูงแล้วก็ไฟสูงด้วย ทั้งความถี่สูงแล้วก็ไฟสูงเนี่ยมัน ไวต่อความชื้น ไวต่อฝุ่น เพราะฉะนั้นนะครับ เคสนี้นะครับไม่ต้องเดาไม่ต้องสืบเลย ยังไงก็เสียเพราะฝุ่น ไม่ฝุ่นก็จิ้งจกนี่ดูด้านใต้นี่นะครับ อ่าฝุ่นเนี่ย เกาะเต็ม ไอ จี บี ที หมดเลยนะครับ เดาว่าเคสนี้ ไอ จี บี ที ก็น่าจะอ่าเรียบร้อยนะครับ มรณภาพแน่นอนนะ อ่าแต่ที่แน่ๆนี่ดูบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ด เอ ซี in ไม่เลยนะครับ บอร์ดนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ บอร์ดนี้ต้องเปลี่ยน แต่ยังไม่รู้ว่าเสียถึงบอร์ด เอ็ม พี พี ที ด้านล่างไหมนะครับ แต่ที่แน่ๆบอร์ด เอ ซี เสียแน่นอนนะจากนั้นนะครับนี่มันมีการ spark ไหม้เผามาถึงแกน low pass filter ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้ลวดเนี่ยหลอมละลายหรือว่าสารที่เคลือบลวดเนี่ยมันหลอมละลายไหม ถ้าสารที่เคลือบลวดไว้มันหลอมละลายเนี่ยมันจะทำอ่ามันจะทำให้ลวดเนี่ยอ่าช็อตรอบนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้ แกนก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแกนด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่เป็นชุด supply ย่อยนะครับนี่ ชุด supply ย่อยของ ไอ จี บี ที นะครับ ชุด supply ไดนะอ่าตรงนี้ก็อาจจะเสียด้วยหรือเปล่านะครับนี่นะ อ่าค่อนข้างหนักนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงที่แท้จริงนะครับ ก็คือบอร์ด control นะครับ ขออภัยนะครับ กล้องอาจจะสลับไปสลับมานะถือถ่ายเองนี่เห็นไหม บอร์ดอ่า เอ็ม ซี ยู ตรงนี้น่าเป็นห่วง เพราะว่าบอร์ดสื่อสารมีรอยโดนน้ำมานี่เห็นไหม นะครับ นี่อันนี้เป็นบอร์ดสื่อสารที่ติดอยู่กับตัวเครื่องถอดออกแล้ว สภาพบอร์ดนี้ซ่อมไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนยกบอร์ดถ้าจะใช้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็แล้วไปแค่ถอดสายแพรออกนะครับ ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยใช้กันอยู่แล้วในพอร์ตสื่อสารด้านข้างตรงนี้ นี่นะครับอ่า คอมพอร์ตตรงนี้แหละที่คนไม่ค่อยใช้เราก็อ่าแค่ถอดออกนะครับประเด็นใช้อ่าประเด็นไม่ได้อยู่ว่ามันใช้ไม่ใช้ประเด็นอยู่ว่านะครับมีรอยช็อตแบบนี้มันจะลามถึงบอร์ดคอมบอร์ด เอ็ม ซี ยู ตรงนี้ไหมถ้ามันลามถึงบอร์ดอันนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับบอร์ดราคาบอร์ดเนี่ยก็ สองสามพัน เข้าไปแล้วนะครับขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาด้วยนะ โอ้เคสนี้นะครับ ก่อนซ่อมเนี่ยน่าจะต้องจับไปขัดสีฉวีวรรณจับไปอาบน้ำกันก่อนนะครับนี่เห็นไหม โอ้ฝุ่นเหนียวด้วยนะครับมันเป็นฝุ่นเหนียวนะไม่รู้ว่าพื้นที่ใช้งานเป็นลักษณะไหนเนี่ยนะ นะครับเพราะฉะนั้นใครใช้เครื่องไฮบริดพวกนี้นะครับ ให้หมั่นเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับสักอย่างน้อยก็ปีละครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับนะ โอเคบางคนนะครับซื้อมาใช้งานไม่ทันไรพังก็มีแต่บางคนเนี่ยก็ใช้งานเป็นปีๆใช้งานจนลืมกว่าจะพังก็มีเหมือนกันนะครับเครื่องพวกนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการซ่อมก่อนถ้าซ่อมเสร็จลูกค้าอ่าประเมินอ่าเดี๋ยวแจ้งประเมินลูกค้าไปนะครับถ้าลูกค้าตกลงซ่อมซ่อมเสร็จก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะหลังจากซ่อมแล้วมันจะอยู่ในสภาพยังไงนะครับ